ป้าได้จะกินข้าวเป็นตาแซ่บข่อยกินน้ำนี่เด้
มา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ
บ่กินเหมือนเด้อแหม
แซ่บมากินมาเด้อครับ เมื่อไหร่ถูกมาละ
เอ้ย
มาเด้อมาเด้อข่าวเด้อข่าวเอิ้น ข่าวกระปุ้นเนี่ย
หลานชาย
มาครับครับ
เอารถไปใส่ล้อใส่ล้อ
นึกว่าใส่มาแล้ว
คิด คิดมากินข้าวเลยเอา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 เลยมานั่งกินข้าวน้ำกัน เอาเอาเอามามวนพัก
มึงนั่งในท้องเนี่ย
มามามามวนพักมวนพักมามวนพักเอาเข้าจะกินนะ
เธอ เธอกับเธอเธอต้องนั่งไปกับหลานชายเธอนะ
มามวนพักมามวนพัก
หลานชายเธอต้องไปรับสาวอีก
มามวนพักมามวนพักเอ้ยมามวนพักเอานั่งนั่งนั่งน้ำไอ้นั่งน้ำไอ้
ไปใครกับไปไปตัว
เอาเอา เอาเอาเอา
อืม มา
เฮ้ย
เธอต้องนั่งกับเอ๊ะไปกับหลานชายเลย คุณนายเรายังไม่ตื่นเลยนะโทรยังไม่รับสายเลยหรือหรือว่า
เอา เอาเอ้ย
ตัวไปกับ
กินข้าวกินข้าวอ้าวกินข้าว
ล้างมือล้างมือ
เอามือ
จะเป็นครับ
เออนั่งใกล้ๆกันนั่งใกล้ๆกันหน่อย
นี่ยังนี่
เออ อืม เออ
มันก็พ้นละ
ไปดู
แซ่บหลายแซ่บบอกเอื้อย
เอาพัก
ว่าใครเนี่ย
อืมป๊า ดอ่ะเอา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  มวนพักมวนพัก เอาแซ่บแซ่บแซ่บ
ผักขา ผักขา
อะไรคือผักขาคะ
อืมอืม
นี่แหละผักขา
อืม
ผักน้ำน้ำผักนี่น้ำนี่แหละเออผักขาบ่
อืมอืม
อืม
เพื่อนบอก
อ
ตรงไหนมันมีขาตรงไหนวะ
ืม เอาเอาแผนกเสิร์ฟ
ต้ม
อืมอืมอ
คนบางคืนแต่งตัวรอตั้งแต่ตั้งแต่
ม
ตั้งแต่ยังไม่หกโมง
อืม
เขามาถึงตอนตีสอง
อืม
อืมเลิกงานเที่ยงคืน
กว่า เลิกเที่ยงคืนไงบอกโอ๊ยขับรถหรือมันเหาะอ่ะ
อืม
มาใครใครคนเดียวเหรอ
อืมอืม
ขับมาคนเดียวไง
เก่งมาก
ทุกคน
นุ่มอยู่เนาะ นะ
บอกว่าอย่าขับรถเร็ว
ตายยังข่อยข่อยก็ไปกลับ
มากินข้าวกันทุกคนเพื่อนๆกินข้าว
ไปกลับบ้านข่อยกลับไปกลับคนเดียว
อ่าเห็น เห็นเอื้อยเห็นไอ้ายกินข้าวค่อยก็โอ้ยอิ่มนำแล้วเห็นกินกันเป็นตาแซบเนาะ
แซ่บมา มาแซ่บแซ่บ
มาดูแซ่บแซ่บ
อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยไป
อันนี้ก็อย่าง
ไปไปกินต่อ
ผัก
พักทูน
ปูน
คุณ
อ่า ใคร
กินข้าวเด้อ
อืม
อืม
อืมอืมอืมตาแซบ
แซ่บเนาะ
อืม
เด้อพี่น้องแซ่บ
อ่าเป็นตาแซบเนาะอ
อืมื
ม มาเพื่อนๆกินข้าวกันเด้อเอาเอื้อยกับอ้ายคอยกินข้าวเป็นตาแซบเถอะเนาะเอาเอาเอาแซบหลาย
ครับ อืม
อืมอืม